โฟกนายกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังอ่านเว็บไซต์วิทยาศาสตร์อยู่อะ
อ๋อ
อ่ะอันนี้
ทำไมนายไม่ลองหาข้อมูลในห้องสมุดดูล่ะ
การหาข้อมูลในโทรศัพท์ ก็เหมือนในห้องสมุดนั่นแหละ บางทีอาจจะมีข้อมูลเยอะกว่าในห้องสมุดก็ได้
เข้าใจเข้าใจ เยี่ยมเยี่ยม
เทคโนโลยีสมัยนี้เขาหาข้อมูลในโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตกันแล้ว เพราะเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลทั่วโลกแล้วนะ ถ้ามีเรื่องที่เราไม่เข้าใจ เราก็แค่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะ
หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ย หาปั๊บเขียนปุ๊บ หาปุ๊บเขียนปั๊บ หาปั๊บปั๊บเขียนปุ๊บปุ๊บ
สะดวกใช่ไหมล่ะ หาข้อมูลผ่านมือถือได้ง่ายๆเลย
โอ้สะดวกจริงๆด้วย
ดูนี่เดี๋ยวเราโชว์อะไรให้ดู จริงจังจริงจัง
เล่นเกมโชว์เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ นี่เป็นการเรียนเขียนโค้ดต่างหาก เห็นไหม หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกัน นี่ไง นี่ไง แบบนี้ไง
โอ้โอ้แบบนี้เหรอโอ้โอ้โอ้เยี่ยมไปเลย
เยี่ยม เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
พูดกับใครอ่ะ
ตากล้องมั้ง
เอ้ยเราเหรอ
ไม่ใช่ ท่านผู้ชม การเรียนรู้นั้นสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาดตอนกินน้ำก็สามารถเรียนรู้ได้
อืมเฮ้ยพูดแล้วก็หิวน้ำ อ่าอร่อย
ขนาดตอนนอนก็สามารถเรียนรู้ได้ ตื่นตื่นอ่านหนังสือเตรียมสอบ
โอ้โห อืมอืม
แต่ว่าเราสอบวิชาอะไรนะ